บรรยากาศพาไป ศรีริต้า กรณ์ แลกจูบหวาน แต่งานนี้ทำแฟนๆ โฟกัสผิดจุดอีกแล้ว
ข่าวบันเทิง มาแล้วจ้า
บรรยากาศพาไป ศรีริต้า กรณ์ แลกจูบหวาน แต่งานนี้ทำแฟนๆ โฟกัสผิดจุดอีกแล้ว รักษาความคลั่งรักได้แบบเสมอต้นเสมอปลาย ไม่มีที่ว่าจะแผ่วลงเลยจริงๆสำหรับ สำหรับคู่สามีภรรยาคนดัง กรณ์ ณรงค์เดชและศรีริต้า เจนเซ่น ล่าสุดทั้งสองคนยังได้ตอกย้ำสเตตัสรักโรแมนติกให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมต้องยิ้มแก้มปริด้วยคอลเลกชันภาพถ่ายอวดมุมมุ้งมิ้งในตอนที่ได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานฉลองวิวาห์คนสนิทโพสต์ดังกล่าวเผยให้เห็นช็อตหวานๆฟินๆไม่ว่าจะเป็นช็อตจูบปากโอบกอดรวมถึงมองตาหวานซึ้งสไตล์คนคลั่งรักสามีกรณ์ ณรงค์เดชได้บรรยายความรู้สึกผ่านแคปชั่นอีกด้วยไปงานแต่งมันก็หวานๆหน่อยครับ แต่ทว่างานนี้แฟนๆให้ความสนใจกับมีแค่ชีวิตรักหวานเวอร์ของทั้งสองคนเท่านั้น เพราะหลายคนยังเผลอหลุดไปโฟกัสเข้าอย่างจัง เมื่อได้เห็นแหวนเพชรเม็ดโตบนนิ้วนางของศรีริต้า เจนเซ่น ซึ่งส่องประกายโดดเด่นวิบวับยากจะละลายสายตาจริงๆ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ